ยาโฮก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาลองเล่นเกมแนวสยองขวัญนะคะ เอิ่ม เขามีมีเพื่อนๆพี่ๆเขาแนะนำมาว่าเออเกมนี้ลองลองเล่นดูอะไรเงี้ย เขาบอกว่ามันน่ากลัวดี แล้วเราก็ อืม ไม่ถูกอะไรกับเกมผีพวกนี้นะ ตอนนี้เป็นเวลากลางวัน เพราะงั้นเราไม่กลัวหรือเปล่านะ <laughs> เออ คือเสียงในเกมอ่ะ มันจะเป็นเสียงแบบออกแนวหลอนๆอ่ะ หลอนมากกว่า แต่ ที่เราอ่านนี่ไม่ไม่น่าจะค่อย เอ้ย ไม่ค่อยจะ น่าจะไม่ค่อยได้ยินนะ ว่าเสียงมันอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราจะเขียนชื่อเกมใต้คลิปกับ เอ่อ คอมเมนต์แล้วกันเนาะ ถ้าใครอยากจะลองเล่นก็โหลดมาเล่นดู เราเล่นไม่เป็นนะ แล้วก็มุมมองของเกมเนี่ยเรา จะว่าไงอ่ะ ไม่ถนัดอ่ะ เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวเวียนหัวตายอีก <laughs> โอเค สตาร์ทเบย โฆษณาขึ้นอีกป่ะ <laughs> เคยโดน เคยโดนโฆษณาดัก นั่นไงว่าละ ก็ยังน่ากลัวอยู่ดี มันมีโฆษณาขึ้นเฉยเลย ปกติมันไม่มีไม่ใช่หรอ ตรงเนี้ย ช่างแม่งไป หรือเปล่า เออ หายไปละ ต้องเอาไอ้พวกนี้ขึ้นให้สุด หรือเปล่า <laughs> มันจะได้ไม่มืดเท่าไหร่ โอเค เสียงชัดเจนมาก ไป เอิ่ม เขาไม่ได้เปิดนะ เขาไม่ได้เปิดนะ แล้วใครเอาบัวรดน้ำมาไว้ในห้องเนี่ย การที่จะออกไปก็ต้องเดินทะลุ โอ้ มันก็น่ากลัวอยู่ดี เราจะไม่ไปบันไดก่อนนะ เฮ้ นี่นาฬิกา ไม่รู้ว่าเจอผีจะต้องไงนะ วิ่งหรืออะไร เอ้ย ของนี่ไง นี่นี่ไง ได้แล้วหนึ่งอัน ขวาร้ายใช้ดีตรงไป โอ๊ยโอ๊ยติด ฮัลโหล What ห้องมืดมืดงะ ใครมันเอามาวางไว้ในเก้าอี้เลย <laughs> ไม่มีอะไรใช่ปะ ใช่ไหมใช่ไหม มันมองไม่เห็นอะต้องปรับยังไงวะ หืม ตะกี้มันมีแสงวับวับให้แวบๆอะให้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  ให้เราหาง่ายอะไรเงี้ย โอ้ยบังคับยาก คอยฟังเสียงดีๆ โอ้ยตายแล้วไปดิ น่ากลัว เฮ้ห้องนี้ นี่ไงนี่ไง เลขสามแล้ว เอ้า หมดแล้วเหรอเอาจริงดิ ของมันจะสูงเกิดนะเนี่ย เออตกใจรอยเลือดนี่อีกแหละ เราจะไม่ยุ่งนะคะ เราจะไม่ยุ่งเรามุ่งแต่เก็บของ เอ้ยถอยถอยถอยตรงนี้มีอะไรเก็บได้ไหม ไม่ได้ กลัว โอ้ยอย่าเพิ่งมาตอนนี้นะเฮ้ย เก็บได้กี่อันแล้วอะ เฮ้ยมันมา ตรงไหนอะ ข้างหลังเหรอ <laughs> เมื่อกี้ได้ยินเสียงมันมา คือเราต้องอยู่นิ่งๆหรือเปล่าเวลามันมา คือเคยเคย เคยเล่นแล้ววิ่งไป แล้วมันดักหน้า โอ๊ยตกใจกับมุมมองของตัวเองจริงๆให้ตายสิ โอ๊ยตายแล้ว บันได มันมาแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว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  ชิบหายแล้ว เข้าไปสักห้องดิ เฮ้ยมันไม่หายอ่ะมันไม่หายอ่ะทำไงอ่ะ มันไม่หายอะ <laughs> น่ากลัวชิบหายเลย มันไปแล้วใช่ปะ มันไปแล้วใช่ไหม ตอบ ไม่มีกล้าออกไปอ่ะไม่กล้าออกไปอ่ะกลัว เอาไงดีอ่ะ มันไปแล้ว นี่เราอยู่ไหนเนี่ย นี่ห้องเราเรามาอยู่ที่ห้องไหนแล้วเนี่ย ห้องห้องห้องอาหารปะ โอ้ตายแล้ว มันยังอยู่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  มันยังอยู่ข้างหน้ามันดักอ่ะ ออกไปนี่ตายแน่เลยอ่ะ เอาไงดี ไปแล้วมั้ง ไปแล้วไปแล้ว หรือเปล่า โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาตั้งใจก่อน เฮ้ย เฮ้ย ตายละ เหงื่อแตก เหงื่อแตก กลัว จำไว้นะห้องนี้ นี่ไงมันมาอีกแล้วเนี่ย มันหายไปแล้วมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว มันหายไปแล้วมันยังไม่หายเข้าประตูไป มาเลย หลบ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  โอ้โหย ผีมาเลยไปเขียนนะ ยังยังยังมันยังไม่ไป ได้ยินเสียงอยู่ เราอยู่ตรงนี้ตรงที่มีห้องขีดๆอ่ะ น่ะเสียงยังสั่นๆอยู่เลย มันอยู่ข้างหน้าเนี่ย ไปยัง หายก็แก๊กแล้วอะ ห้องไหนอะ เฮ้ยนี่มันห้องเราเพิ่งเข้ามาไม่เอาไม่เอา ไปห้องไหน โอ้ยตายแล้วมุมมอง มันก็เหมือนกันเปล่าวะ มืดมากอะ เฮ้ย เนี่ยประตู โอ้ยตกใจ โอ้ย เร็วดิวะ ชิบหายแล้วมันมา กูเข้าห้องนี้แหละ ห้องน้ำ เฮ้ยบ้าเหอะคือมันทะลุประตูมาได้ด้วยเหรอ โอ้ตายแล้ว คือตกใจจริงๆเนี่ย ไม่น่าทะลุประตูห้องน้ำมาเลยอะ บ้าเหอะ อย่างนี้ก็ได้ล่ะ เอออันนี้หลอนจริงหลอนจริง เฮ้ยได้สิบเอ็ดอันแล้วอะ ทำไมต้องตายตอนสิบเอ็ดด้วยอะ คือเราต้องวิ่งหนีจนกว่านางจะหายไปใช่ปะ โอ้ตายแล้วไม่อยากเล่นแล้วเนี่ย ก็มันมีที่แอบแค่นี้ไหม เฮ้ยโอเค อีกรอบเผื่อ เผื่อจะรอด หรือเปล่า โอเคเราไปกันต่อนะคะ เราพนันได้ว่าถ้าเราไปทางทางทาง ขวามือเราจะเจอไวขึ้น เจอผีอ่ะอุ้ยตกใจ เจอ เราก็ต้องไปทางเดิมใช่ปะ ใช่หรือไม่ ขอเข้าห้องนี้ก่อนอุ้ยโอ๊ย ไม่ได้เหรอไปฟาดผีอะไรเงี้ย ไม่ได้เหรอ โอ้ยตายละ ขอเข้าห้องนี้ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย ถ้ามันมานี่ตายยังเขียดแน่ๆ หมดแค่นี้เหรอ เอาจริงดิ ทำไมห้องนี้มีแค่นั้นเดียวอีกแล้วอ่ะ มันหายากยิ่งนี้ ไม่มีไม่มี น่ากลัวชิบ ยังไม่มายังไม่มา ได้ยินเสียงแปลกๆแล้วฮะ เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ เงียบเลยตู <laughs> พูดแต่ก็เงียบแล้วมันจะไม่มางั้นแหละ บ้าเอ้ย มีแอบไว้บ้างไหมอะห้องเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เก้าอี้สั่น เก้าอี้สั่นนะ มันมา มันมาชิบหายแล้ว มันมา มันมา หนูไม่มองอะ หนูไม่มองอะ มันมาห้องนี้ มันเข้ามาห้องนี้ มันเข้ามาห้องนี้ ปิดตา ไม่มอง อยู่นิ่งๆ ขนลุก ไม่เอา ไม่ ไม่กลัว ไม่กลัว มันมาห้องนี้อะ <laughs> นี่คือวิธีแอบที่ดีของเรา ถ้าผีมันมาเก้าอี้อะไรพวกนี้มันจะสั่น ใช่ มันจะสั่น ออกไป หวังว่าคงไม่เจอนะ ไม่เจอหรอกมั้ง เนาะ ไม่เจอหรอกมั้ง เฮ้ย เดี๋ยวนะ ขอเข้าห้องตัวเองก่อนได้ปะ เอาชิบหายแล้ว <laughs> มันมา มันมา ยังได้ยินเสียงอยู่เลย ยังได้ยินเสียงมันอยู่ ถึงไหนแล้ว เมื่อกี้ห้องไหนเข้าห้องไหนมั่ง ห้องนี้เข้าไปแล้วตอนผีมา ห้องนี้ล่ะ นี่ห้องอะไรอะ ไม่รู้ น่าจะเข้าไปแล้วแหละ อ๋อ เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว ห้องนี้ก็น่าจะเข้าไปแล้ว งั้นเหลือแค่ไปอีกทาง ทำไมเสียงข้างนอกมันดูน่ากลัวกว่าเดิมวะ ขึ้นบนก่อนเลย เอาชิบหายแล้ว อีกแล้วเหรอ คือเราต้องถอยเหรอ เราต้องถอยใช่ป่ะ พอมีเข็มขีดแดงๆอะ เรานึกว่ามันจะมาข้างล่างไง โถ่เอ้ย อยู่ข้างบนเฉยเลยอะ โอ๊ย มาไปแล้วไม่เอาแล้ว ไปแล้วค่ะทุกคน ถ้าใครที่อยากจะเล่นก็ลองโหลดมาเล่นดูนะคะ เอ่อ มันอาจจะไม่น่ากลัวสำหรับบาง บางคนนะ แต่ว่าสำหรับเราค่อนข้างน่ากลัวเลยแหละ มันรอลุ้นว่า เออ เราจะต้องเจออะไรหรือเปล่า คือมุมนี้ห้องนี้มันผีมันจะโผล่มาไหมอะไรเงี้ย โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็นั่นแหละ ไปโหลดมาเล่นกันเถอะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ